ก็เป็นความย่อแห่งพระไตรปิฎก เล่ม 4เป็นเรื่องของวินัยนอกปาฏิโมกข์ ห้ามบวชบุคคลที่ไม่สมควรอื่นอีก ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภิกษุทั้งหลาย ให้บุคคลผู้ไม่สมควร บวชให้บุคคลผู้ไม่สมควร มีผู้ติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติพระวินัย ห้ามบวชให้ บุคคลผู้ไม่สมควรอื่นอีกคือ โจรที่ถูกหมายประกาศให้ฆ่า บุคคลที่ถูกโบยด้วยแส้ถูกลงโทษแล้วเนรเทศ บุคคลที่ถูก นาบด้วยเหล็กแดงให้เสียโฉม บุคคลที่เป็นหนี้บุคคลที่เป็นทาส ให้บอกสงฆ์เมื่อจะโกนศีรษะคนบวช เด็กลูกช่างทอง ทะเลาะกับ พ่อแม่หนีมาบวช พ่อแม่มาถาม ภิกษุทั้งหลายไม่ทราบจึงปฏิเสธ ครั้นเขาพบว่ามาบวชก็ติเตียนหาว่าภิกษุเหล่านั้น พูดปด พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้กล่าว ให้บอกกล่าวสงฆ์เมื่อจะโกนศีรษะคนบวช เด็ก ห้ามบวชผู้มีอายุไม่ครบ20เด็กอายุเด็ก17คนขอญาติมารดาบิดาออกบวช ถึงเวลากลางคืนลุกขึ้นร้องไห้ขออาหาร พระผู้มีพระภาคทรงทราบจึงทรงบัญญัติพระวินัย ห้ามบวชให้ คนมีอายุไม่ถึง20ทั้งที่รู้อยู่ว่าอายุไม่ถึง ถ้าบวชให้จัดการตามควร มีวินัยที่อื่นปรับอาบัติปาจิตตีย์อยู่แล้ว ข้อห้ามเกี่ยวกับสามเณร อหิวาตกโรคเกิดขึ้นสกุลหนึ่งรอดตาย มาเฉพาะบิดากับบุตร ทั้งสองคนออกบวช เมื่อมีผู้ถวายอาหาร แก่บิดาบุตรวิ่งไปขอแบ่ง เป็นที่ติเตียน จึงทรงห้ามบรรพชา คือบวชเป็นสามเณร ให้เด็กที่มีอายุ หย่อน15 ปี ภายหลังมีเหตุจำเป็นที่ต้องสงเคราะห์บวชให้เด็กอื่นๆที่พ่อแม่ตายหมด จึงทรงผ่อนผันให้บวชให้ เด็กอายุหย่อน15 ปี ซึ่งสามารถ ไล่กาได้ คือพอจะรู้เดียงสา และมีเหตุเกิดขึ้นเกี่ยวกับสามเณร จึงทรงบัญญัติ มิให้ภิกษุรูปหนึ่งมีสามเณรไว้รับใช้ถึง2 รูป ถ้าทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ภายหลังทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้ฉลาดสามารถอบรมสั่งสอน มีสามเณรไว้รับใช้ได้ไม่จำกัด ผ่อนผันเรื่องการถือนิสัย สมัยนั้นภิกษุจะต้องถือนิสัย คืออยู่ในปกครองของ อุปัชฌายะ หรืออาจารย์ตลอด10 ปี เกิดความไม่สะดวกจึงทรงผ่อนผันให้ ภิกษุที่ฉลาด สามารถถือนิสัยตลอด5 ปี ส่วนภิกษุผู้ไม่ฉลาดให้ถือนิสัยตลอดชีวิต แล้วทรงแสดงการขาดคุณสมบัติ5อย่างรวม5ชุด การประกอบด้วยคุณสมบัติ5อย่างรวม4ชุด ภิกษุจะต้องถือนิสัยหรือไม่ต้องถือนิสัย และทรงแสดงการขาดคุณสมบัติ6อย่างรวม4ชุด การประกอบด้วยคุณสมบัติ6อย่างรวม4ชุดที่ภิกษุจะต้องถือนิสัยหรือไม่ต้องถือนิสัย การขาดคุณสมบัติหรือการประกอบด้วยคุณสมบัติ มีลักษณะคล้ายคลึงกับที่กำหนดไว้สำหรับอุปัชฌายะและอาจารย์ โดยเฉพาะที่กล่าวถึง คุณสมบัติ6อย่าง ข้อที่6ก็คือกำหนดว่าจะต้องมีพรรษาครบ5หรือเกิน5พระราหุลบวชเป็นสามเณร พระผู้มีพระภาคเสด็จสู่กรุงกบิลพัส พระราหู มากราบทูลขอราชสมบัติ พระผู้มีพระภาคตรัสสั่งให้ พระสารีบุตรบวชให้ ทรงกำหนดวิธี บรรพชาเป็นสามเณรโดยการถึงสรณะสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระเจ้าสุทโธทนะทรงขอร้อง พระผู้มีพระภาคอย่าให้บวชแก่บุตรที่ มารดาบิดายังมิได้อนุญาต พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามบวช ผู้ที่มารดาบิดายังมิได้อนุญาต ผู้บวชให้ต้องอาบัติทุกกฎ ให้มีสามเณรรับใช้ได้เกิน1รูป พระ สารีบุตรมีสามเณรราหุล ไว้รับใช้1รูป แต่เมื่อมีสามเณรอื่นๆมาบวชเพิ่มขึ้น ก็ไม่กล้ารับไว้ในปกครอง พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้ฉลาด สามารถมีสามเณร ไว้รับใช้ได้เกิน2รูป ได้2รูปกับสามารถจะให้โอวาทสั่งสอน ได้จำนวนเท่าใดก็อนุญาตให้มีสามเณร รับไว้รับใช้ได้ตามจำนวนนั้น คือไม่จำกัดจำนวน แท้จริงการมีสามเณรไว้รับใช้ ไม่เหมือนแบบมีคนใช้ของคฤหัสถ์ เพราะภิกษุต้องเป็นผู้ปกครองสั่งสอน ให้การศึกษาทางพระพุทธศาสนา การใช้เล็กๆน้อยๆก็คงมีบ้าง ศีล10ของสามเณร สามเณรทั้งหลายสงสัยว่าสิกขาบทหรือศีลของตนมีเท่าไหร่ จะพึงศึกษาในสิกขาบทอะไรบ้าง พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท10ของสามเณรคือ 1. เว้นจากการจากฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากลักทรัพย์ 3. เว้นจากประพฤติล่วงพรหมจรรย์ 4. เว้นจากพูดเท็จ 5. เว้นจากดื่มสุราเมรัย 6. เว้นจากบริโภคอาหารในเวลาวิกาลเที่ยงไปแล้ว 7. เว้นจากฟ้อนรำ ขับร้องประโคมและการดูมหรสพ 8. เว้นจากทัดทรงตกแต่งประดับประดาร่างกายด้วย ดอกไม้ของหอมเครื่องทา เครื่องย้อมผัดผิวต่างๆ 9. เว้นจาก ที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ คือเว้นจาก นั่งนอนเหนือเตียงต่าง มีเท้าสูงเกินประมาณ และที่นั่งที่นอนอันใหญ่ที่ภายในใส่นุ่นและสำลี 10. เว้นจากการรับทองเงิน การลงโทษสามเณร สมัยนั้นสามเณรไม่มีความเคารพในภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติองค์5ที่จะทำ ทัณฑกรรมคือลงโทษสามเณรคือ 1. ขวนขวายเพื่อความเสื่อมลาภของภิกษุทั้งหลาย 2. ขวนขวายเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ภิกษุทั้งหลาย 3. ขวนขวายเพื่อให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่ได้ 4. ด่าบริพาทภิกษุทั้งหลาย 5. ทำภิกษุทั้งหลายให้แตกกัน เรื่องเกี่ยวกับการลงโทษ ภิกษุทั้งหลายสงสัยว่าจะลงโทษสามเณรอย่างไร จึงทรงอนุญาตให้กำหนดข้อห้ามได้ ภิกษุทั้งหลายห้าม ไม่ให้เข้าสังฆาราม คือวัดที่สงฆ์อยู่ สามเณรเข้าไม่ได้ ก็เดินทางไปที่อื่นบ้างสึกไปบ้างไปเข้ารีตเดรัจฉีบ้าง จึงทรงห้าม มิให้ภิกษุห้ามสามเณรเข้าสังฆารามทั้งหมด ถ้าทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้ทำการห้ามเฉพาะ ในบริเวณที่อยู่ ที่ไปมาคือกักบริเวณ ภิกษุทั้งหลาย ห้ามกลืนกินอาหาร ห้ามใช้ปากบริโภคอาหารหรือ ดื่มข้าวยาคู คนถวายอาหาร ถวายข้าวยาคูสามเณรก็ไม่กล้าฉัน มีผู้ติเตียนจึงทรงปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุที่ห้ามแบบนั้น ภิกษุ ฉัพพัคคีกักบริเวณสามเณรหลายรูป อุปัชฌายะทั้งหลาย ตามเที่ยวตามถามหา ทราบความก็ติเตียนพระภิกษุพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติพระวินัยว่า ถ้ายังไม่บอกเล่าอุปัชฌายะก่อน ไม่พึงทำการห้ามกักบริเวณสามเณร ผู้ทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ห้ามชวนสามเณรของภิกษุอื่นไปอยู่ด้วย ภิกษุฉัพพัคคีชวนสามเณรของภิกษุผู้เป็นเถระไปอยู่ด้วย ท่านลำบากโดยการหาไม้สีฟันและน้ำล้างหน้าเอง จึงทรงบัญญัติพระวินัย ไม่ให้ชวนสามเณรของภิกษุอื่นไปอยู่ด้วย ถ้าทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ การให้สามเณรสึก สามเณรของพระอุปนนทะสักยบุตร ประทุษร้ายข่มขืนนางภิกษุณี ภิกษุทั้งหลายติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้ ไล่สึกสามเณรผู้ประกอบด้วยองค์10คือ 1. ฆ่าสัตว์ 2. ลักทรัพย์ 3. ประพฤติผิดในกาม 4. พูดปด 5. ดื่มสุราเมรัย 6. ติเตียนพระพุทธ 7. ติเตียนพระธรรม 8. ติเตียนพระสงฆ์ 9. มีความเห็นผิด 10. ประทุษร้ายข่มขืนนางภิกษุณี